ตั้งแต่ยุคโบราณคนรวยเก็บความมั่งคั่งด้วยที่ดิน และอสังหาริมทรัพย์ แต่ในศตวรรษที่ 21 สถานการณ์กำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ลองจินตนาการว่าถ้า Bitcoin ไม่ใช่แค่สกุลเงินดิจิทัล แต่เป็นสินทรัพย์ที่มีคุณสมบัติเหนือกว่าบ้าน ที่ดินและตึกสูงระฟ้า วันนี้ผู้คนยังคงมองว่าอสังหาริมทรัพย์เป็นการลงทุนที่ปลอดภัยอยู่หรือไม่ อสังหาริมทรัพย์เคยเป็น Store of Value ที่ได้รับการยอมรับมานานนับศตวรรษ แต่มันมีข้อจำกัดมากมายทั้งค่าธรรมเนียมค่าบำรุงรักษา และความยุ่งยากในการซื้อการขาย ในขณะเดียวกัน Bitcoin กำลังกลายเป็นทางเลือกใหม่ที่ไร้พรมแดนไม่มีภาระ และสามารถเก็บมูลค่าได้ดีกว่าเดิม หรือว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการลดค่าของอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลก วันนี้ StackZ จะพาคุณไปเจาะลึกว่าทำไม Bitcoin อาจเข้ามาแทนที่อสังหาริมทรัพย์ และอะไรคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าแนวคิดนี้กำลังเป็นจริง ตั้งแต่โบราณกาลคนมั่งคั่งเก็บความร่ำรวยของตนผ่านที่ดินทรัพย์สินบ้านเรือน และตึกระฟ้า เพราะอสังหาริมทรัพย์เคยเป็น Store of Value ที่มั่นคงที่สุด แต่สิ่งที่มั่นคงในอดีตอาจไม่ใช่สิ่งที่มั่นคงในอนาคต ลองจินตนาการว่า ถ้าคุณมีเงินจำนวนมากในวันนี้ แล้วต้องการเก็บรักษามูลค่าเอาไว้ให้ลูกหลานในอนาคต คุณจะเลือกอะไรระหว่างบ้านหรูริมทะเล หรือที่ดินใจกลางเมืองหรือ Bitcoin อสังหาริมทรัพย์เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งมาหลายศตวรรษ เพราะมันจับต้องได้มีจำนวนจำกัด และสามารถส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้ แต่ในยุคดิจิทัลที่การเงินเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ระบบเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น อสังหาริมทรัพย์ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดจริงหรือ Bitcoin กำลังท้าทายแนวคิดเดิมๆเกี่ยวกับการเก็บมูลค่ามันไร้พรมแดน โอนย้ายได้ภายในไม่กี่นาที และไม่มีค่าใช้จ่ายซ่อนเร้นเหมือนอสังหาริมทรัพย์ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของสินทรัพย์เท่านั้น มันคือเรื่องของเงินหรือ money และเครดิต ซึ่งเป็นรากฐานของระบบเศรษฐกิจโลก และกำลังถูกท้าทายโดย Bitcoin เงินกับเครดิตแล้วอสังหาริมทรัพย์อยู่ฝั่งไหน ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเงินหรือ money และเครดิตต่างกันอย่างไร และอสังหาริมทรัพย์จัดอยู่ในฝั่งไหนของระบบเศรษฐกิจ เงินหรือ money คืออะไร เงินเป็นสื่อกลางแลกเปลี่ยนที่ทุกคนยอมรับ เงินสามารถใช้ชำระหนี้ได้ทันที Final Settlement เงินไม่มีภาระผูกพันไม่มีหนี้สิน ตัวอย่างของเงินที่แท้จริงในอดีตทองคำ เงินสดหรือ cash และ Bitcoin แล้วเครดิตคืออะไร เครดิตเป็นมูลค่าที่อ้างอิงจากหนี้หรือ debt เครดิตต้องใช้ระยะเวลา เพื่อให้เกิด Final Settlement เครดิตสามารถถูกยกเลิกได้ เช่นการปฏิเสธการชำระหนี้หรือระบบล่ม ตัวอย่างของเครดิตได้แก่ เงินฝากธนาคารหรือ Bank Deposits บัตรเครดิต การจำนองบ้านหรือ Mortgage Loans ส่วนอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้เป็นเงิน แต่มันคือเครดิต ถ้าคุณซื้อบ้านด้วยเงินสดบ้านอาจเป็นทรัพย์สินของคุณ แต่ถ้าคุณกู้เงินเพื่อซื้อบ้านบ้านหลังนั้นเป็นหนี้สินที่ยังไม่ได้ถูก Final Settlement ราคาของอสังหาริมทรัพย์ขึ้นอยู่กับเครดิต หรือการปล่อยสินเชื่อของธนาคาร ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินจริง ๆ แล้ว Bitcoin ล่ะ Bitcoin เป็นเงินแท้ๆ เพราะไม่มีหนี้สินไม่มีคนกลาง และไม่มีใครสามารถยกเลิกการทำธุรกรรมได้ คุณสามารถถือ Bitcoin โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝง ไม่มีภาระต้องจ่ายภาษีทรัพย์สิน หรือค่าบำรุงรักษา นี่คือจุดที่อสังหาริมทรัพย์เริ่มเสียเปรียบ Bitcoin ในฐานะ Store of Value และกำลังถูกลดค่าลงเรื่อยๆ มาดู 3 ปัจจัยที่ทำให้ Bitcoin ลดค่าของอสังหาริมทรัพย์ ข้อ 1 อสังหาริมทรัพย์อ้างอิงกับหนี้สินแต่ Bitcoin ไม่ใช่ ธนาคารให้กู้ยืมเงินเพื่อซื้อบ้าน เพราะราคาบ้านอิงกับระบบเครดิต ถ้าระบบเครดิตล่มเช่นดอกเบี้ยพุ่งสูงหนี้เสียพุ่งขึ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์จะพังทันที แต่ Bitcoin ไม่อิงกับหนี้สิน ไม่ต้องรอธนาคารอนุมัติ และไม่มีภาระดอกเบี้ย ข้อ 2 ตัวอสังหาริมทรัพย์เองมีสภาพคล่องต่ำแต่ Bitcoin โอนย้ายได้ทันที เมื่อจะขายบ้าน ต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน แต่ Bitcoin สามารถขายได้ภายในไม่กี่วินาที ตัวอย่าง หากเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยเจ้าของบ้านอาจไม่สามารถขายบ้านได้ง่ายๆ แต่คนที่ถือ Bitcoin สามารถขายได้ตลอด 24 ชั่วโมง ข้อ 3 ต้นทุนการถือครองอสังหาริมทรัพย์สูงขึ้นเรื่อยๆ ค่าใช้จ่ายแฝงของการถืออสังหาริมทรัพย์ ได้แก่ ค่าภาษีที่ดิน ค่าบำรุงรักษา ค่าธรรมเนียมโอนกรรมสิทธิ์ ในขณะที่ Bitcoin ไม่มีภาระใดๆ คุณสามารถเก็บมันในกระเป๋าเงินดิจิทัล โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม คำถามคือแล้ว Bitcoin จะทำให้คนเลิกลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือไม่ ต้องบอกก่อนว่าในอดีตคนใช้บ้าน และที่ดินเป็นแหล่งเก็บมูลค่า แต่วันนี้ Bitcoin เป็นทางเลือกที่เหนือกว่าในแง่ของสภาพคล่องความปลอดภัย และต้นทุนต่ำ ในอีก 10-20 ปีข้างหน้าอสังหาริมทรัพย์อาจลดค่าลงเมื่อเทียบกับ Bitcoin แล้วคุณล่ะ คิดว่าในอนาคตอสังหาริมทรัพย์ จะยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ดีที่สุด หรือ Bitcoin กำลังเปลี่ยนเกม คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อย่าลืมกดติดตาม StackZ เรามีเนื้อหาวิเคราะห์ Bitcoin และการเงินแบบเจาะลึก และเข้าใจง่ายทุกสัปดาห์ เจอกันตอนต่อไป
Stack Sats, stay humble.